สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคน น้องมดสิพามาเก็บหัวมัน หัวมัน ว้าย ฮ้อนก็ฮ้อน แดดแหม มันแดดแล้วโลด มัน เก็บไว้กองไว้ก่อน ถ้าเฮามาเก็บแล้ว เก็บขึ้นรถเลยมันอาจจะเสียเวลานิดนึง เก็บกองไว้ ดึงขึ้นมาแล้ว มันติงเนี่ย โอ้ เงา ปลูกไว้เนาะ อะไร แค่น้ำปูน้ำปลา โอ้ย โอ้ย ข้าหยังล่ะ คือออกบ่ได้ อี ฝังอยู่นำดินมันขาดไหม มาให้มันสิออกได้บัดนี้ โอ้ย ออกบ่ได้ดอก มันเดียว อึบ เอากองไว้จั่งซี้ก่อน นั่นน่ะมันก็สิบ่เสียเวลา เอาหลายสิเด้ เห็นไหม มันกองอยู่นำดินนะ นะ กองไว้แล้วก็โยนขึ้นรถโลด ทางนั้นบ่ทันได้กอง เก็บไปทีละหนาละหนา สามแถว นั่นน่ะ หัวมันไหม ใส่มือเดียว มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ ก็เลยเป็นจั่งซี้ อยู่ใต้ดิน ขาดอยู่ใต้ดินนั่นน่ะ มันก็เอารถมาจกมา ปีนมาไถใหม่ ของเขาเจ้าก็แฮ่งใหญ่กว่านี้อีกก็มี ของเฮาบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก ดินมันแห้ง มีทรายปน ดินทราย อึบ แล้วก็หัวมัน มันใหญ่ขนาดบ่มันขาด น่ะหัวไหม หลายอยู่ในดินนี่ ยามเฮาก็มาปิ้นเก็บรอบสอง ชึบ มันหัว เอ๊ะ ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่ เฮ้ย มื้อเช้า แดดมันก็ฮ้อนคักโพดดอก รู้บ่มีว่าชี้ฟ้า เก็บหัวมัน ถ่ายไปเก็บไปมันก็สิสั่นๆ จักหน่อยจ้ะ โอ้ย โยนก็สิบ่ขึ้น เอามาให้เบิ่งซั่นเด้ พุ้นน่ะ โอ้ย ประมาณนี้ล่ะจ้ะ หัวมัน 8-9 เดือน 10 เดือน